สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมดเขียวชมไพรค่ะ
Welcome to มดเขียวชมไพร Channel yeah.
ใช่แล้ววันนี้นะคะพี่มดนะคะพี่มดพี่เขียวนะคะ พาทุกท่านมาดูเจ้าราฟาเอลค่ะว่า ตอนนี้หลังจากงานแข่ง หลังจากงานแข่ง
ที่เขาไปสมบุกสมบันมามาก หนึ่ง เอส
<laughs> แล้วเราก็คว้าชัยชนะของเรามา
ที่ห้า
ที่ห้า
ถึงเวลาที่พี่เขียวจะได้ดำเนินการ service ดูแลเจ้าลูกชายแล้วครับ แล้วก็เช็คเจ้าอุปกรณ์เครื่องควบทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันใช้งานได้จริงไหม แล้วมันเป็นปัญหาจากอะไร มันเกิดจากสาเหตุอะไรที่ เราขึ้นบ่อนั้นไม่ได้ ทุกคน
ได้เลย
อืม
พี่มดก็อยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมราฟาเอลมัน ตรงนั้นมันมันขึ้นไม่ได้ คือมันจะขึ้นแล้วทุกคนมันอีกจิ๊ดเดียวอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ให้พี่เขียวพาไปดูเลย
ครับทุกคนแล้วก็ ที่ขึ้นจากบ่อแมคโครเห็นเลยกันชนหายไปแล้ว <laughs> หิวป๊อกเดียวหักไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวนี่ต้อง service ใหม่นะที่เราช้ำมาจากในงานนี่กันชนหลุดหัก ที่เราเชื่อมไปเพราะว่าตัว belt มันเกี่ยวแล้วยันกับตัวเหล็กตัวนี้นะหักต่อหน้าต่อตาป๊อก เสร็จฟับ ด้านหน้าเห็นเชือกวินระยงระยางเอาออกไม่ได้เพราะว่าวินเรามีปัญหาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูด้านหลังว่าวินมีปัญหาอะไรเดี๋ยวดูรอบรถก่อนตอนนี้ข้างหน้านี้ชำรุดเสียหายแล้วเดี๋ยวต้องได้การทำการ ซ่อมแซม ส่วนที่เห็นอยู่ก็คือประตู อีกอย่างคือประตู
โอ้ทุกคนประตูที่ว่าเขา
ที่อยู่ในบ่อวิน
เขาเตรียมบินว่างั้นเถอะเขาไม่ได้อะไร แค่เขารู้ว่าเดี๋ยวตรงนั้นแบบพ่อต้องพาบินอะตรงนั้นอะ
กลางปีกแบบ โอ้ยฮู้ว่ะ <laughs> ล่วง
<laughs> ปีกหัก ปีกหัก ตอนนี้
นี่ครับยุบบุบบิด ผิดรูปไปเลย
เดี๋ยวบอกก่อนสถานการณ์ตอนนั้นที่ตอนนั้นทุกคนพี่เขียวเปลี่ยนกรตรงนี้ไปนะคะ นี่ตรงเนี้ยอัปเกรดไป
อ่า
พอออกเอสเป็นไง
หลุดไม่
<laughs> คือยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปเข้าป่าใช้ที่ไหนมาเลย
ยัง
คือแบบว่าแค่สตาร์ท
ยังไม่อะไรเลยสตาร์ท
สตาร์ทปั๊บ
บันบันมอนกดนาฬิกาปั๊บเอาพุ่งหลุดเอา
พี่นาบอกว่าไง
ไอ้เหี้ยประตูหลุด
<laughs>
นี่ก่อนหลุดทุกคน
เรียบร้อยหลุดไปเลย พร้อมกางปีกไม่ใช่หรอกราฟาเอลเขาต้องการจะกางปีกนี่ทุกคนแล้วก็ดู
ก็จะเฉิดฉายแหละ
บุบไปแล้ว
บุบผิดรูปไปแล้วครับ
ผิดรูปอาจจะต้องทำยังไงเนี่ยท่าเนี้ย
เปลี่ยนบานพี่เขียวมีบานทำรองอยู่
โอ้โห แล้วสติกเกอร์ตรงนี้
ก็อาจจะต้องโมเป็น limited edition ไปอีก
อือหือ
เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงดี
ไปงั้นอีก
อืม
อ่ะ โอเค ประตูแหละหนึ่งอ่ะ เครื่องยนต์ที่มันดับ พี่เขียวเครื่องยนต์
ฟิวฟิวเมนขาดทุกคนโอ้โหแค่นั้นเอง
โอ้โห ไปดับตอนไหนแล้วอ่ะ
แต่ก็เขามาดับตอนที่เราไปล้างรถแล้วก็กลับมาจอด แล้วน่าจะน่าพี่เขียวว่าขี้โคลนหรือขี้ดิน
อ๋อ
ที่เข้าไม่ได้ฉีดโซเน็กก็อย่างว่าแหละพอไม่ได้ฉีดโซเน็กก็มันเกิดความชื้นขึ้น <laughs> ช็อตฟิวขาด
โซเน็กไม่ได้เข้าตอนนั้น
ยังไม่ได้ฉีดตอนนั้นเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากบ่อแล้วไปล้างล้างแบบล้างแบบโอ้โหฉีดนี่นี่ก็ต้องล้างล้างแต่งานกลับมาบ้านก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะ
อืม
ก็ฉีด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 เรียบร้อยแล้วก็หาพารถกลับ
อืม
ก่อนที่จะขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นไม่ได้แต่โห ปั้มแย่เลย
โคนโคนสนามวัดหนองเกสรนี่โอ้โห
ดินปั้นโอ่งอ่ะ
คือแบบจะบอกว่า ชมไพรทุกคันเป็นไงหลับไหลกันทุกคันเลย
โอ้โหปัญหาไดชาร์จไดสตาร์ทนี่คือแน่นอนนะของเขาเลยเพราะว่าน้ำมันจะเป็นขี้เลน
อืม
แล้วมันจะเข้าไปเป็นฟิล์มด้านในทุกคนมันจะเป็นไปอยู่ระหว่างหน้า contact ของทุก
อืม
ของทุกอย่าง
อืม
ในห้องกงห้องเกียร์หน้าโค้งหน้าคลัตช์ทั้งหมดต้อง
หลับไหลเลยนะ
ต้องฉีดอัดล้างกันเต็มที่เลย
อืม
อ่า
เรียบร้อยเลยบิ๊กเอ็มหลับ
บิ๊กเอ็มไดไม่ชาร์จหลับเหมือนกัน
หลับไอเปหลับ
ไอเป๋หลับเครื่องเครื่องเรียบร้อยไปเลยน่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะเครื่องไอเป๋เดี๋ยวเราพาไปดูไอเป๋อะ
<laughs> เอาเออเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเราพาไปดู
แต่ว่า วันนี้มาดูเจ้าราฟาเอลพี่เขียวก่อนมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า
อืม วันนี้คือรถกลับบ้านแล้วเราก็อยากรู้แล้วว่าไอ้ปัญหาวินมันเป็นอะไรยังไง
ใช่ ใช่ ใช่
ไปดูกันเลย
ครับ
ไป
ครับทุกคนแล้วก็ นี่เลยนี่เลยนี่คือวินเผาเรานี่เห็นการติดตั้งใต้ท้องเลยนะนี่แบบ แบบ ring size เลยทุกคนนี่คือวินเผาพี่เขียว นี่คือคานที่ยึดซ้ายขวา มาพี่เขียวลองติดตั้งแล้วมันเจอปัญหาว่าตัววินเผาตัวเนี้ยมัน มันทิ่มลงได้หัวมันทิ่มลงอ่ะ พอเราเก็บ เชือกขึ้นอย่างนี้ อ่ะ เวลามีแรงดึงตรงเนี้ยตัวเพลามันน่ากดมาเดี๋ยวพี่เขียวจะต้องทำการ modify ชุดเนี้ยใหม่ ให้เป็นคอรับอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเพื่อกันมันบิดซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดวันนั้นน่ะเกิดจากตัวนี้แหละแตกทุกคนตัวนี้คือยอย ยอยของวินเพลายอยกากบาทของวินเพลาเรานี่ พอวินพอว่าเพลาตัวนี้หมุนตัววินก็จะทำงานเห็นไหมทุกคน เนี่ยมันก็จะทำงานคู่กัน ทีนี้มันก็เปล่าประโยชน์เลยถ้าตัวนี้แตกแล้วตัวตัววินตัวตัวแขนตัวเนี้ยจากออกจากกันแล้วอ่ะ มันหมุนยังไงตัวนี้ก็ไม่หมุนแล้วเพราะว่าตัวสั่งการทำงานคือตัวนี้ทุกคนดูแรงบิดจากวินเพลาจรวดมันค่อนข้างสูงมากนะเพราะมันบิดแกนตัวนี้ บิดเลยนะฮะสังเกตมันจะไม่ตรงละ มันจะไม่เป็นเส้นตรงแล้วมันจะเยื้องมานี่แหละ นี่ก็เตรียมตัวจะขาดละพี่เขียวเลยเห็นซะก่อน แต่ก็มาเห็นช้าไปเพราะว่าตัวนี้แตกก่อนแล้ว อ่านี่แหละคือประเด็นนี่คือสาเหตุที่ ที่ทำให้เราขึ้นจากบ่อไม่ได้ก็คือวินตัวนี้ สปายกับตัวกากบาทแตกระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะพี่เขียวต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วก็เปลี่ยนยอยตัวนี้ให้ใหญ่อีกตอนนี้เป็นยอยของคาริเบียนพี่เขียวว่ามันรับน้ำหนักน่าจะไม่ได้แหละ ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะถอดชุดนี้ กับแขนตัวนี้เลยนะฮะเพื่อไปทาบเกี่ยวความยาวแล้วก็เปลี่ยนยอย กากบาทตัวนี้เป็นของโตต้าไปเปลี่ยนจากคาริเบียนเปลี่ยนให้เป็นโตต้านะฮะแล้วก็เปลี่ยนสปายตัวนี้พี่เขียวว่าน่าจะใช้ของ เอ่ออาจจะเป็นรถใหญ่หน่อยไม่เป็นรถรั้วรถคอกก็อาจจะเป็นรถ F อะไรพวกนี้นะฮะที่พี่เขียวไปดูไว้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนโอเค เดี๋ยวเราถอดชุดนี้กับตัวนี้ไป ตื่นแล้วทุกคน ได้เวลา service แล้ว
ทั้งทั้งราฟาเอลทั้ง พ่อราฟาเอลลักษณะจะ
เหนื่อยล้า
เหนื่อยล้า <laughs> เหนื่อยล้า
และถ้วยและถ้วย
ซ่อมเสร็จเดี๋ยวพาเข้าป่า
หึ
<laughs>
หูยังกระชับปี้เลย
ป่าใหญ่
ให้เข้าวะ ป่าเลยนะ
<laughs> ป่าใหญ่
ป่าใหญ่ ใหญ่จริงเปล่า
<laughs> โอเค เอาเลย จัดการ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขียวจำได้ว่าเรามี ตัว บล็อกสว่านที่เพิ่งมาใหม่ พี่มดขอให้พี่เขียวหน่อยดิ ยา
ใช้เก่งนะ ใช้หยิบนู่นหยิบนี่ โอ้โห ตบอีก โอ้โห <laughs>
กบที่ไหนวะ ทุกคนเน่
ได้มาใบ
ได้มาใหม่ได้มาใหม่ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือบล็อกสว่านนะฮะเป็นโอซุกะรุ่น ตอบโจทย์สำหรับคนเริ่มต้นนะเพราะว่าราคามัน พันต้นๆเองทุกคน
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่แรงนะมันแรงเหมือนเดิมมันแรงเหมือนตัวใหญ่เลยราคาพันต้นๆแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน โอเคนี่คือรุ่นพี่และรุ่นน้องเรามีทั้งสองรุ่นทุกคนตัวรุ่นพี่เห็นไปแล้วในรีวิวของพี่เขียวนะ ยังใช้อยู่ นะ และเราได้ตัวนี้มาใหม่ก็คือจะเป็นตัวโอซุกะนะฮะ แอล ที ห้าสองศูนย์ ทุกคนดูที่สเปคกัน มันจะเขียนว่า แอล ที ห้าสองศูนย์ ตัวนี้คือ Lite นะฮะเป็น แอล ที ห้าสองศูนย์ เป็นตัวสว่านบล็อกสว่านไร้สายที่ตอบโจทย์สำหรับคนเริ่มต้น มันเหมือนกันทุกคนแต่แตกต่างกันที่ตัวนี้ทำมาเป็น Lite ก็คือ Lite ก็คือบอกอยู่แล้วตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบากว่าน้ำหนักเบากว่ารุ่นพี่ แบตเตอรี่ สองโวลต์ตัวแบตเตอรี่ของรุ่นพี่ก็จะเป็นสี่โวลต์ก้อนหนาๆอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมอ่า และรุ่นพี่ให้มาสองก้อนตัวนี้ให้มาหนึ่งก้อนพร้อมที่ชาร์จแบบเสียบสายแต่ของรุ่นพี่เขาจะมี fast charge มาให้เป็นแท่นชาร์จมาให้นะทุกคน คนใช้บ่อยใช้ทีใช้ทุกวันใช้งานหนักใช้บ่อยๆใช้ทุกวันทุกวันเลยต้องเป็นรุ่นพี่ห้าสองศูนย์ที่มีแบตเตอรี่สองก้อนมีแท่นชาร์จมาให้พร้อม
อ่า อ่า งานหนัก
งานหนักงานลุย
อืม อืม
งานเที่ยวหนักเที่ยวโหด
อืม อืม
ซ่อมหนักซ่อมโหดอ่าอยู่ที่พี่เขาเลย
อืม อืม
แต่ตัวเล็ก
สำหรับใครที่ต้องการพกพาติดบ้าน
ใช่
อ
รอืบไม่ได้แตกต่างกับรุ่นพี่เพราะ
ม
สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเหมือนกันที่ให้แรงบิดมานะความเร็วของตัวมอเตอร์
อืม
brushless เหมือนกันเลยแรงกระแทกเหมือนกันเท่ากันทุกอย่างแตกต่างเพียงแบตเตอรี่ของเขาบางกว่าเล็กกว่าตัวนี้เป็นสองโวลต์ตัวพี่เป็นสี่โวลต์
อืม
ตัวน้องมีหนึ่งก้อนตัวพี่มีสองก้อน open box เลยทุกคน ครับ ครับครับ แน่ แน่ อ้าว เปิดมาเราก็จะเห็น <laughs> ความแตกต่างตรงไหนเอ่ย รุ่นพี่เขาจะมีกล่องมาให้เป็นกล่องพลาสติกอย่างดี มีบล็อกใส่มาให้นู่นนี่นั่น เรียบร้อยสำหรับการพกพา ลุยงานหนัก ลุยทุกที่ไปทุกที่นะ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้เองจะให้เป็นตัวกล่องกระดาษมานะฮะทุกคน ก็คือกล่องกระดาษตัวนี้เลยจะเป็นกล่องของเครื่องมือ นี่ จะเป็นตัวบล็อก ก็จะมีปรับระดับได้เหมือนกันกับรุ่นพี่เขาเลย มองผ่านๆนึกว่าตัวเดียวกันทุกคน แต่ตัวนี้เป็นรุ่นน้อง ห้าสองศูนย์ เอกสารที่ให้มาในกล่องก็จะมีพวกใบรับประกัน วิธีใช้นู่นนี่นั่นก็อยู่ในกล่องครับทุกคน แล้วก็
ชิ้นที่สอง
นี่ นี่ที่ในกล่องที่ให้มาก็แบตเตอรี่นะฮะ นี่ ตัวนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวพี่เขียวให้ดูแบตตัวรุ่นพี่เขาว่า ตัวแตกต่างยังไง ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์เหมือนกัน สภาพก็ใช้งานนะทุกคน ก็เราสายลุยอยู่แล้วไม่คุยให้เสียเวลาแน่นอน ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ สังเกตได้ตัว ตรงนี้แบตเตอรี่มันจะหนากว่า ไซส์ที่ใหญ่กว่า น้ำหนักที่มากกว่า เพราะว่าเป็นแบตเตอรี่ สี่จุดศูนย์ แอมป์ และก็ตัวนี้คือเจ้ารุ่นน้อง ก็ กระทัดรัดนะ น่ารัก น่าใช้อยู่ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ แอมป์ ความแตกต่างของแบตเตอรี่ชัดแล้ว พี่เขียวรู้แล้วว่ามันต่างกันตรงไหน นี่แหละครับทุกคน เรามาลองใส่ดูเลย แล้วก็มาลองเสียบ นี่ครับ รุ่นน้อง รุ่นพี่
วันนี้จะใช้รุ่นไหน
ตอนนี้เราก็ต้องมาเทสรุ่นน้องกันเลย
อืม
ว่า ตอบโจทย์เราไหมทุกคน แต่เขาเคลมมาว่า ความแรงเท่ากัน ความเร็วรอบเท่ากัน แรงกระแทกเหมือนกัน แตกต่างแค่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ก็คือ ไม่ใช่ว่า ใช้แล้วก้อนเล็กกว่าไม่แรง แรงทุกอย่างเท่ากันหมด ในกล่องก็จะมีมาอีกหนึ่งอย่างก็คือนี่ไงฮะ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จจะเป็นแบบ เสียบสาย พร้อมใช้งาน แล้วก็ ข้างๆเขาก็จะมีเก็บตัวสกรูไดเวอร์มาให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น ตัวดอกสว่าน ไขควงหัวแฉกที่เราซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปทุกคน อันนี้ก็จะใช้เป็นปลายแฉก อ่า ปลายแฉกด้านหนึ่ง หัวแบนด้านหนึ่ง แทนไขควงอ่ะ
อ่า
เนี่ย ก็มันสามารถที่จะใส่หัวนี้ได้เลย แค่นี้แหละ ก็ใช้งานได้แล้ว
มีไฟให้ด้วย
อ่าจะมีไฟ แอล อีดี
เออ
ส่องสว่าง ถ้าเพื่อนๆเรายิงน็อตไม่เจอก็กดไฟมันจะติดเห็นไหม
<laughs> ใช่
แล้วเราก็เล็งปั๊บแล้วก็สวัสดเลย
น้ำหนักเบากว่ากันเลยไหม
น้ำหนักนี่เบากว่ากันชัดเจนครับ เพราะตัวแบตเตอรี่ที่มันบางกว่านะ มันเลยทำให้การใช้งานเนี่ยคล่องตัวกว่า เบากว่า เล็กกว่า ไปทุกคนลุยกันเลย เดี๋ยวพี่เราจะไปเอายอยออกมาให้ทุกคนดูด้วยเจ้าบล็อกสว่านตัวนี้ ก็เจ้ายอยกากบาทพี่เขียวใช้น็อตเบอร์สิบสองก็ต้องใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบสองทุกคนก็ใส่ได้เลย ใส่ลูกบล็อกแล้ว ต้องหาตัวเมีย ชุดประแจ <laughs> สนิมขึ้นแล้ว พี่เขียวใช้ซ่อมรถมานานมากทุกคนไป เดี๋ยวจะไปเอายอยออกมาให้ทุกคนดูกัน ว่ามันแตกหน้าตาเป็นยังไง อื้อหือขี้ดินร่วงกาวแน่นมาก แต่ก็ยิงปืดออกเลยว่ะ แรงเว้ย แรงเหมือนเดิม นี่ไง อื้อหือ ง่ายได้เลย แรงจริงว่ะ ของแท้ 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 โอซุกะนี่แน่นอนเว้ย หลุดแล้วนะ อื้อหือ ตอกเล็กๆก็ต้องเข้าไป จวดเดียวหลุดเลยอะ เมื่อกี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยน็อตเพลากลางนะ ตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสอง ที่ขันวินเพลาของเราก็น็อตมันยังแน่นอยู่ก็ยิงออกมาอย่างง่ายดายตัวนี้ครับคือยอยตัวกากบาทตัวหน้าเพลาวิน มันก็จะมีอีกตัวนึงที่จับคู่กันอย่างนี้ แล้วก็มีหน้าที่แบบหมุนเป็นวงกลมนะแล้วก็มีลูกปืนอยู่ข้างในตัวนี้บิดแตกขาดออกมาเลยครับทุกคนดูเฟิร์กหัว ตัวนี้พี่เขียวจะต้องเปลี่ยนใหม่ นะก็ทีนี้ก็ถอดมาแล้วเดี๋ยวเราไปหา อะไรที่ร้านเทียบแล้วก็มาเปลี่ยน พร้อมกับติดตั้งวินเพลา ในตำแหน่งพี่เขียวคิดว่าน่าจะหาตำแหน่งใหม่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าพอจะมีตำแหน่ง ที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะอยากจริงๆใจก็อยากจะย้ายขึ้นข้างบนแต่ติดถังน้ำมัน ตัวนี้ติดอยู่ที่หน้าเสื้อเพลาวินตัวนี้ติดอยู่ที่เกียร์ พี ที โอ วิน เขาจะต้องมีสปายสวมนี้อีกตัวหนึ่ง เนี่ย เขาทำงานด้วยกันเขาจะหมุนกันอย่างเงี้ย ลักษณะตัวนี้ที่ระเบิดไปก็จะเป็นแบบตัวเนี้ยเนี่ย เห็นไหม ตัวนี้แหละที่ระเบิดแล้วหลุดหายไป ในบ่อหนองเกสร
อยู่ในหนองอยู่ในบ่อนั้นเลย
ในบ่อนั่นแหละ
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไป service ปรับเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากลับใส่ให้เหมือนเดิมนะ
ครับ
อันดับต่อไปที่พี่มดเห็นแล้วรู้สึกว่าต้องทำอย่างเร่งด่วนเลย
พี่มดจะทำคือ
ให้พี่เขียว
อยู่แล้ว
<laughs> ล้างเจ้าราฟาเอล
มดเขียวแล้ว เนี่ย
<laughs> ตัวเองขับลงโคลนเองก็ต้องล้างเอง ถูกต้องไหม
อืม
อ่า
โอเคทุกคน คลิปหน้าพี่เขียวต้องล้างรถแน่นอนดูสถานการณ์แล้วเพราะว่าทรายเต็มตาตอนมุดเข้าไปใต้รถนะฮะโดนตาของพี่มดเข้าไปแล้ว ตัวเลยว่าจะต้องล้าง รถ สำหรับวันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเจ้า Osuka แอล ที ห้าสองศูนย์ น้ำหนักเบาราคาถูกเพียงพันต้นๆเองครับผมมีติดบ้านติดรถตอบโจทย์ทั้งงานบ้านทั้งงานรถทั้งงาน ดี ไอ วาย ทุกอย่างครับแล้วก็ อย่างที่พี่เขียวบอกตัวเล็ก ใช้งานคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วติดบ้านติดรถตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้ ที่ เรียกว่าไงไม่ได้ใช้ประจำหรือไม่ได้ใช้งานหนักมากมายจนเกินไปแบตเตอรี่หนึ่งก้อนก็เพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับการออกทริปของพวกเรานะฮะแต่ สำหรับสายโหดสายลุยใช้ทุกวันใช้สมบุกสมบันก็ตัวใหญ่ นะฮะ
งานแข่งต้องมีอะตัวใหญ่อะ
งานแข่งต้องตัวใหญ่ไว้ครับเพราะว่าซ่อมรถหลายคันแบตเตอรี่ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วครับสองก้อนพร้อมแท่นชาร์จ
ใช่อะ ใช่ ว่างั้น
ชาร์จเร็ว
อืม
โอเคทุกคนแล้วก็วันนี้ลากันไปเลยเจอกันคลิปหน้าเลย อี พี หน้าพี่เขียวจะทำอะไรกับเจ้าราฟาเอลแล้วก็
ล้างรถไง
อ๋อ ให้เขาลุ้นหน่อยได้ไหม
<laughs>
<laughs> โอเค ลาไปเลยครับ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์แชร์ นะฮะ ขอบคุณทุก Subscribe นะฮะ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมานะฮะ แล้วก็ อย่าลืมอยู่ใต้คอมเมนต์พี่เขียวเลย เจ้าโอซุกะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ หาซื้อง่าย ขายคล่องบ้าวลากันไปเลยทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใช้ด้วยกันได้ไหม อ้าว แบตเตอรี่อันไหนก็ใช้ได้ทุกคน มาตรฐานเดียวกันโอซูกะ เอาแบตเล็กไปเสียบอันใหญ่ ดูไหม ไม่ได้ไหม อ้าวได้เหมือนกัน เสียบอันเล็กได้ไหม ได้เหมือนกัน แบตเตอรี่อันใหญ่เสียบอันเล็กได้ไหม ได้เหมือนกัน เสียบอันใหญ่ของเขาอยู่แล้วได้เหมือนกันโอเคทุกคนลาไปเลย <laughs> สวัสดีครับ